สวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชม ผมลุงทุง กับทีมงานทุ่งพุทรา วันนี้ก็มาพบกับท่านตอนเช้าอีกแล้ว ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังโผล่พ้นขอบฟ้ากำลังสวยงามเลยแสงแรกของเช้านี้ มาโขกมาป่าก็มาแต่เช้า วันนี้ก็จะมาปลูกมันอีก ส่วนใหญ่ที่แถวนี้เขาก็ปลูกมันกัน แทบจะเกือบหมดแล้วแหละ แปลงนี้ก็น่าจะเป็นแปลงแต่ถ่ายแล้วแหละไม่รู้ว่าจะเป็นแปลงถ่ายของทีมงานบ้านตะปันหรือเปล่า เอ่อ ตอนนี้ก็รถไถก็มาเริ่มไถไปล่วงหน้า ส่วนทีมงานก็เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็ตามมาอาจจะตามมาสายสักนิดนึง เพราะว่า เมื่อวานนี้ปลูกแปลงสิบไร่ ปลูกไม่เสร็จ เอ่อเจอฝนเจอฝ่า ลงมา ต้องรีบหนี ลุงทุงกันหนีไว้ตัวหนีก่อนเขาแหละ เพราะว่ารถปิกอัพเดี๋ยวมันจะออกไม่ได้ไม่ได้กลัวฝ่ากลัวฝนหรอก แต่ว่ามันจะออกไม่ได้ทางมันจะเละ รีบออกมาทีมงานก็ต้องรีบออกมา ก็น่าจะเหลือสักสามสี่ไร่ตอนเช้านี่เขาก็จะไปซ้ำตอนเช้าซะก่อน เสร็จแล้วถึงจะตามมามาปลูกแปลงนี้ สำหรับที่แปลงนี้ ก็เป็น มีเนื้อที่อยู่สิบสองไร่ สภาพที่ดินก็เป็นดินทราย นะครับ ออกจะแดงๆนิดนึง นะ แปลงนี้สบายหน่อยสำหรับคนทำงาน เพราะว่ามันมีร่มไม้หลาย <laughs> อาจจะไม่ดี ไม่สบายสำหรับเจ้าของโอ้ต้นไม้หลายพูด ปกติไต่ต้นไม้มันจะมีค่อยมีหัวเนาะมันสำปะหลัง นะ แต่ว่าคนทำงานนี่สบายอยากพักร้อนตรงไหนนี่เดินไกลนิดเดียว นะครับ ปีที่แล้วแปลงนี้เนี่ย จักเขาว่าได้เท่าไรได้สี่ตันนี่ต่อไร่ เอ่อเพราะว่าขายเหมา คนเขาหาซื้อมันเหมาเขามาเห็นมันงามเขาก็เลยขอซื้อ ทางเจ้าของก็ ไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าทำงานให้เถ้าแก่ได้ ก็เลยขายให้เขา ปีนี้ก็จะมาลุยกันใหม่ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับ วันนี้มีอะไร น่าดูน่าชม ก็เกิดปัญหาอุปสรรคในการทำงาน ปรากฏว่ารถไถเสีย <laughs> พวงมาลัยมันหลุดอุตส่าห์ออกมาแต่เช้า ต้องซ่อมซะก่อน พวงมาลัยหมุนไม่ได้ครับไปไม่ได้ กำลังซ่อมแก้ปัญหาไปชั่วคราว ก็เป็นปกติธรรมดาครับของการทำงานทุกอาชีพนั่นแหละ อาชีพเกษตรกรก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ มีปัญหาอยู่เรื่อย แต่เรื่องเครื่องจักรเครื่องกลมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องซ่อมแซมเป็นประจำ ก็ไม่รู้ว่าจะปลูกเสร็จไหมวันนี้คนงานก็นัดไว้แล้ว <laughs> ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนซ่อมพอใช้ได้ไปก่อน ก็ ตอนนี้รถไถก็พอจะใช้งานได้แล้ว เสียงดังนิดนึง ก็ซ่อมให้ใช้ชั่วคราวไปก่อน นะครับปัญหาอุปสรรคเดี๋ยว ยังต้องแก้ไขกัน ก็เข้ามาในเมืองครับมาซื้ออะไร ทำงานต่อไม่ได้ รถไถจอดแองแมงเลย นะตอนนี้ก็มาพาพี่น้องมาดูในเมืองนิดนึง <laughs> ยังมีโอกาสได้มาถ่ายในเมืองเลย ครับ ภาพบรรยากาศอยู่ร้านขายอะไรรถยนต์ ก็ไปไม่รอดครับ ต้องซ่อมรถซะก่อน
ตอนนี้เป็น รถไถเถ้าแก่ครับ ไม่ใช่เถ้าแก่รถไถ
อืม ไถทีหนึ่งกระเป๋าฉีกยับเยินเลย อ่า ก็เป็นอุปสรรคของการทำงาน ทุกที่ก็ขับรถไถให้ เจ้าอื่นเขามีงานของ คนอื่นแล้วก็ มีของเจ้าของดาอันนี้ก็เอารถไถเจ้าของมาครับ เลยไถเจ้าของอย่างคักเลย ซ่อมรถเสร็จ จึงใช้งานได้ทีมปลูกมันก็มาพอดี ยังไถไม่ทันแล้วเลย ยังไม่ทันได้ยกร่อง ก็พอดีเป็นโอกาสได้พักผ่อน มีร่มไม้ให้พักผ่อนพอดี เดี๋ยวก็จะได้เริ่มลงมือทำงานกันต่อไป พอเริ่มมีพื้นที่ ไถแล้ว ยกยองรถยกร่องก็จะยกเลย วันนี้คนงานมารอแล้วยังไม่มีงานทำไถไม่ทัน มัวแต่ซ่อมรถอยู่ ให้คนงานได้พักเหนื่อยนั่งรอนิดนึง ตอนนี้ทีมงานพร้อมแล้วก็ลงมือปลูกเลย ต้นมันที่ใช้นี่ ก็เป็นต้นพันธุ์ห้วยบงเป็นพันธุ์ยอดนิยม ของแถบนี้ เพราะว่าให้แป้งสูง ให้เปอร์เซ็นต์แป้งสูง เป็นต้นพันธุ์ของเจ้าของเองสภาพต้นก็สมบูรณ์แข็งแรง ไม่เหี่ยวยาว พิกัดพื้นที่ตอนนี้อยู่ที่ โคกบ้านพุทราใกล้บ้านเข้ามานิดนึง หลังจากไปโคกขามาหลายวัน ทีมงานก็ยังคงเป็นทีมปลูกของบ้านตะปันเหมือนเดิม นำโดยลุงจักร เก้าคน ไม่ขาดไม่หายไม่เจ็บไม่ป่วย จับหมูจับขณะกันเหนียวแน่นพอปันลิเกวรต่อเหมือนกันแหละ เสียงรถไถก็ดังระงมเลยพูดก็อาจจะไม่ค่อยได้ยิน เดี๋ยวมาลุ้นดูครับว่าปีนี้ ทางเจ้าของสวนนี่ที่ใช้เทคนิคอะไร ในการดูแลรักษา เพื่อรักษามาตรฐานหรือว่า เพิ่มผลผลิต ปีนี้ได้สี่ตันต่อไร่ปีที่แล้ว ดูปีต่อไปสิจะได้เท่าไร ครับก็ถึงเวลาพักผ่อน เป็นเวลาที่มีความสุขอีกวันหนึ่ง คือเวลากินนี่แหละ บางคนก็กินอิ่มแล้วเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันไปธุระอยู่ แต่เป็นเมนูอาหารบ้านๆเหมือนเดิม หลังจากวันนี้มีงานอีกไหมเนี่ยงานปลูกมัน
มีครับมี
มี
มี
อ๋อ
สามร้อยไร่
อ๋อยังมีนะ
ติดบ้านติดบ้าน
โอ้
ไปดู
โอ้งานใหญ่เลยงานน่ะ
งานใหญ่
งานใหญ่
แม้สักสิบวันจะเสร็จไหมนั่นน่ะ เป็นมันแปลงในบ้านครับพื้นที่ ว่ามีกาบอกอายเขา คนทำงานต่างเก่าคนทำไมจะทำไหวนี่ เออ อ่าบางคน กินอิ่มแล้วก็ออกเออนั่งพักผ่อน ตอนเที่ยง
ว่านถอนยาง
พรุ่งนี้ก็นี่ อะไรคนละกำเลยพรุ่งนี้
เออ เนาะ
วันแท้ของคุณจุ๊บเปี้ยละ
ไป ไปหาปลาเนาะ
วันนี้เลี้ยวแล้วนะกันนะไปพรุ่งนี้วันนี้เลี้ยวนะร้อยเลี้ยวเนี่ย
แสงแดดจ้าครับ อากาศร้อน แต่ว่าตอนนี้โอ้มีลมชิวๆมานี่ทำให้มีกำลังใจในการทำงานขึ้นมาเลย หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วก็ เริ่มลุยงานกันต่อสู้กันอีกยกหนึ่ง ก็หวังว่าจะมีคือกับเมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่ อากาศร้อนอย่างนี้แหละ มีลมชิวๆอย่างนี้แหละแต่ว่ามีฝนมาไหลก็เลยทำให้ มันแค่สิบไร่แทนที่จะเซ็ตมีเซ็ตต้องไปซ้ำเช้าอีก นะ เกิดขึ้นก็โชคชะตาดา ฟ้าฝนบางทีขาดเดาไม่ได้ วันนี้ก็กะว่าจะเซ็ต เซ็ตวันนี้แล้วก็เหลือมีอีกงานหนึ่งงานน้อยๆประมาณสามไร่อยู่ในบ้าน หลังจากนั้นก็หมดแล้ว งานปลูกมัน ต่อไปก็รอช่วงจังหวะที่ที่ต้องดูแลรักษา ก็ขึ้นอยู่กับว่า ทางเจ้าภาพเขาจะมาจ้างไหม บางที่ก็ต้องลุ้นเหมือนกัน คนหางานชีวิตคนทำงานรับจ้าง มีงานก็ได้ทำไม่มีงานก็ หาอยู่หากินอย่างอื่น ก็พักน้อยครับกินอาหารว่างอากาศร้อนๆโอ้วันนี้ก็ร้อนสภาพมีต่างกับเมื่อวานนี่ สงสัยจิพากันเด็ดนี้ฝนจีเซ็ตไม่รู้นี่
เซ็ตครับเซ็ตเซ็ต
เซ็ตเนาะฝนก็จิปลูกเนาะ
เสร็จไม่ได้เดี๋ยวตามโดยไรรออยู่
<laughs>
ตามเลย
อืม วันนี้อากาศร้อนมาก
เซ็ตทั้งงานเซ็ตทั้งคนนะครับตอนนี้
ฝากท่านผู้ชมช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดทุกอย่างที่มีให้กดนั่นแหละ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับ ทีมงานในการถ่ายทำคลิปต่อไปเพื่อนำเสนอชีวิตของชาววิถีชีวิตของชาวโคราช เพื่อนำเสนอทุกท่านได้รับชมกันต่อไปสำหรับคลิปนี้ ก็ขอลากันก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ